พี่บอกว่าถ่ายรูปให้พี่หน่อยก็จะถ่ายแบบนี้เห็นนะจะถ่ายแบบนี้
อ่า
แบบนี้นะ
อ่า
พอพี่เจถ่ายให้ค่ะอันนี้ถ่ายให้เพื่อน
อ่า
พอเพื่อนถ่ายให้
แม่มันเป็นศิลปะหัวหินเลยนะเขาบอก
เพื่อนถ่ายให้ นี่หรอ
ว่าสุราษฎร์ไม่มีเลย
นี่วันนี้เราอยู่กัน3คนเรียบร้อย
ไหนในใครสาม
เดม
เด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 
เดม
เฮ้ย วันนี้มาทำอะไรพี่เจครับวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราจะมากินเค้กกันบ่ายๆยามบ่ายๆอย่างนี้นะ
อ่า
ต้องกินเค้กซึ่งร้านนี้กู confirm
ฮะ
อร่อยมาก
เพราะว่าพี่เจเคยมาหวานใจหรือเปล่าก็เลยอร่อยมาก
เค ยกินพี่สายที่โรงเรียน
มากับใคร
แล้วก็มากับหวานใจ
อ๋อ ใช่
หวานใจวัยรุ่น
เมื่อกี้บอกช่วงบ่ายๆใช่ไหมบ่าย 4:30
เอาบ่ายไหมอ่ะ
บ่ายชิบหายเลย
บายบายพี่หวังบายบาย
บ่ายไปเดี๋ยวเราไปลงไปบรรยากาศร้านริมถนนใหญ่
คือบอกเลยว่าร้านนี้เค้กอร่อยเด็ดจริง
อร่อยแค่ไหน
โอ้ คือเคยกินเบเกอรี่ร้านไหนมามั่งไม่รู้แต่ว่าพอมากินร้านนี้
นี่ครับร้าน
ไม่ใช่
เอา
นู่นตรงนู้น
เอาแล้วฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
มันมี2ล็อกใช่ไหม
เขาขายของฝาก
ของฝากไข่เค็มของสุวรรณเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลงไปเจอกันข้างล่างครับไป
ใช่
ฮัลโหลครับสัมภาษณ์หน่อยครับมึงจะถ่ายรูปกันอีกนานไหมครับ ฮะ
แล้วเดี๋ยวดูรูปที่ถ่ายให้เพื่อนกับเพื่อนที่เพื่อนถ่ายให้พี่จะบอกว่าถ่ายรูปให้พี่หน่อยก็จะถ่ายแบบนี้เห็นนะจะถ่ายแบบนี้
อ่า
แบบนี้นะ
อ่า
พอพี่เจถ่ายให้ค่ะอันนี้ถ่ายให้เพื่อน
อ่า
พอเพื่อนถ่ายให้
แม่มันเป็นศิลปะ
เพื่อนถ่ายให้เห็นไหมน่าน้อยใจไหมล่ะ
ไอพี่เจแนะนำของมาเร็ว
นี่
มีอะไรบ้างขอแบบชัดๆขอแบบชัดๆ
อันนี้เค้กอันนี้เค้กเค้กเค้กแล้วก็อันนี้น้ำ
อันนี้เป็นชีสด้า เช
อะไรเขาเรียก
เช็ดได้
ไปอ่านชื่อให้ถูกก่อนไป
ดด้าชีส เชดด้าชีส
นี่
นี่
เจแนะนำต่อมีอะไรบ้าง
อันนี้อะไร
ในนี้ชีสหน้าไหม้ บอกเลยว่าละลายในปาก นี่เป็น
อะไร เป็นบราวนี่
เดี๋
บราวนี่นูเทลล่าบ
เพชร
ยว
ราวนี่นูเทลล่า
อะไรคือการหันกลับไปดูข้างหลัง
ไม่ไปดูชื่อให้ถูกต้องไง
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เค้กมะพร้าวอ่อนถามว่าเด็กอ้วนชอบไหม
ชอบดีมาก
ถ้ากูไม่ชอบแล้วกูจะตัวเท่านี้เว้ย
อันนี้ของตากล้อง present เองนี่พี่อ้วน
คาปูชิโน่เย็นมีขาดซุยอยู่ข้างบนด้วย
คาปูชิโน่เย็นหวานน้อย honey อะไรวะ คุณใช่ไหมนี่เขาบอกว่าอะไรนั้นก็ต้องหันชื่อร้านออกข้างนอก
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดา
พี่อามไอเจมเคยพาเมียดมากินร้านนี้ไหม
ไม่เคย
นี่สตรอเบอรี่
อร่อย อร่อยหมดทุกรายการหมดเลยนะ อันนี้พี่เล็กกับพี่ปุ๊เขาบริหารงานแล้วเขาจัดส่งเค้กด้วยนะ
ส่งไปไหนมั่ง
จัดส่งใช่ไหมครับพี่ ส่งด้วยไหม
กรุงเทพก็ส่งนะครับ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
นี่
อร่อย ที่น้องไม่ค่อยเห็นชีสเพราะน้องเป็นคนไม่ค่อย
ที่ไปกินคำใหญ่กันแล้วเหรอ
ไม่อย่างหนึ่งเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะร้านนี้คือได้ใช้ได้เลย
ใช่
เป็นเค้กที่ไม่หวาน
ไม่ติดหวาน
อร่อย
หัวหินเลยนะเขาบอก
นี่หรอ
ว่าสุราษฎร์ไม่มีเลย
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมเชื่อยังอร่อยทุกอย่างจริงร้านเนี้ย
อร่อยจริงอ่ะ ไอเนี้ย หากินยากไอเนี้ย
เออปกติไปร้านเค้กก็มีเค้กฝอยทอง
มีแต่แบบพื้น
เออพวกอะไรนะอะไรชีสนะ
พายชีส
เออชีสพายอะไรนะเปรี้ยวๆ
อร่อยเนี่ยอร่อย
กินเหมือนเค้กบวชนะชีสพาย
แต่อันนี้อร่อย
เนินตายอ่ะ
ไม่ใช่
อันนี้ไปก่อนเพื่อนอันนี้อร่อย
เชดด้าอร่อยจริงกูเคยกิน 3 ชิ้นอ่ะ
เออ โอ้พอกินไอ้นี่หวานใช่ไหมไอ้กาแฟนี่โคตรขมเลย
ดูนี่กูหวานน้อยนะ
ได้มันก็หวานไงพอไอ้นี่มันไม่หวานไอ้นี่มันไม่ค่อยหวานอยู่แล้วไง
ปกติกูเป็นคนไม่เคยกินช็อกโกแลตนะ
แต่น้องชอบ
อร่อยนี่นูเทลล่าอร่อยมาก
อันนี้อะไรนะมะพร้าวอ่อน เออเค้กมะพร้าว
ตัวนี้ มีในใจในสุราษฎร์2ร้านอ่ะถ้ากินเนี่ย
ร้านไหนร้านนี้
ร้านนี้กับร้านที่ในบ้านน้องที่น้องชอบกินที่จะชอบเอาของเอางานไป
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆไปดูอีกร้านหนึ่ง
เพราะน้องเป็นคนชอบไปกี่ร้านอ่ะน้องสั่งไอ้นี่ทุกร้านอ่ะน้องสั่งร้านนี้ทุกร้าน
ไม่แต่นี่จะขมกว่าเบ้เมนนะเบ้เมนจะไม่ขม
อันมันคนละแบบกันอันนี้ข้างในมันจะนุ่มแต่กรอบนอกแต่ที่นู่นคือมันจะกรอบแบบมัน smooth คนละแบบกันอ่ะมันคนละแบบกันอ่ะ
สรุปแล้วก็แดกหวานนี่เองครับสรุปแล้ว
ต้อง อร่อยคนละแบบกัน ถ้าเกิดว่าร้านไหนไอเนี่ยอร่อยนะที่เหลืออร่อยทุกอย่างจริงๆสังเกตแล้วไอเนี่ยเหมือนกับเป็นพื้นฐานของร้านอ่ะถ้าร้านไหนทำมันเนี่ยอร่อยอ่ะ
เพราะว่าถ้าร้านตามสั่งก็คือถ้าผัดกะเพรามันอร่อยเกิน
เออก็คือ
เอาไข่เจียว
จริงเหรอ
เออ
คุยเจอข้าวไข่เจียว75 บาท
พี่โม
ไปช้อนนี่ครับตักลงไปในหมูสับ
แล้วก็
เนี่ยติดเท่านี้แล้วก็แตะ
ที่ไหนวะ
ไม่บอก
ปั๊มปตท
บอกรู้ว่าอยู่ในปั๊มพอ
ที่เราชอบแวะบ่อยๆ
หลอกแดกเหรอ
75 บาทมึง
หลอกแดกเหรอ
ไข่ฟองหนึ่ง
ก็นี่ ข้าว 75 บาทใช่ไหมของน้องกินคะน้าหมูกรอบหมูกรอบแบบเป็นบางๆมากอะ3 ชิ้น ไม่กรอบแบบเป็นหมูแบบเหมือนหมูสับชั้นบางอะ
เออมึงทำแบบอะไรวะ
แล้วก็ไข่เจียว1 ฟอง85แพงกว่า10 บาท
พี่แพงกว่าพี่ไปเอาบ้าจ่างมาอีก30เลย
บะจ่างพอได้กินเหรอบะจ่างอร่อย
เออบ้าจ่างอร่อย
นี่นะคือแบบว่าถ้าใครขึ้นกรุงเทพนะแวะได้
เดี๋ยวจะไปลองไปเก็บร้านกาแฟในบ้านดอนดูในสุราษฎร์ดูอาทิตย์ละร้านพอแหละโอ้ถ้าไม่ไหว ว่าน้ำตาลในเลือดไม่ไหวแน่
อืม
นี่ก็แบบ
หน้าไม่
มันพอดีมากเลย
มันไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มมัน
ใช่
มันแล้วก็ texture มันนุ่มอ่ะอร่อยอร่อย
กลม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 
อร่อยนี่ก็สวย ไม่เกี่ยวเลย
คนครึ่ง
กินไอ้นี่
ชอบสไตล์แต่งร้านนะ
ไปเรียบๆง่าย
ถ้าเป็นร้านมันจะมีร้านสองลักษณะที่เจอในสุราษฎร์อ่ะ
ๆอ่า
มันมีร้านที่อยากแต่งแบบเป็นแบบเนี้ย เรียบคือดูแบบว่าโทนเดียวกันหมดแต่มันมีบางร้านแต่งกันแบบว่าข้างในนะเรียบแต่ว่าของที่ตั้งโต๊ะพวกโต๊ะพวกอะไรเนี้ยมันจะไปอีกแนวนึง
อ่า อืม
อยากอินดี้แต่ว่าไม่สุดเลย
อ่าฮะ
แต่คือที่นี่คือแบบสไตล์ก็คือสุด
ไปร้านไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เออ
คิดเร็วมาก
ฝากไว้ด้วย
แป๊บเดียว
ร้าน Take a Break ชัยยา
อยู่แถวไหนพี่
เร็วมาก
อยู่ตรง
เจไม่บอกก็เดียว
เลยสวนโมกมานิดนึง
นิดเดียว
เลยสวนโมกมา
ร้านสีขาวๆ
เนี่ยมันจะมีป้ายเป็นรูปเป็ด
เป็นรูปเป็ด
ร้านสีขาวอะไรนะร้านของฝากไข่เค็มลุงสุวรรณ
สุวรรณ
ใช่แล้วจะมีเป็ด
คือถ้ามาเลยสวนโมกมาก็เห็นเลยซ้ายมือ
ใช่
พอเลยเข้าโค้งสวนโมกปั๊บก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายไม่ได้เลยแล้วร้านจะเป็นสีขาว
พ้นยูเทิร์นมาเลยยูเทิร์นมานิดนึงไหม
เลยยูเทิร์นหน้าร้านจะมียูเทิร์นอยู่นิดนึง เลย Take a Break and Cafe
ถ้ามาบ่อยๆก็อาจจะเจอพี่เจกับสาวคนไหนก็ไม่รู้ไง
ของร้านเมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้วพี่เล็กกับพี่ปุ๊
แวะมาเยี่ยมเยือนกันได้ อร่อยอร่อย
ไปแล้ว bye bye ไปผู้ชมเพราะเค้กหมดแล้ว
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปดูว่าเราจะไปร้านไหนนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างท่านกดด้วยนะพวกมึงอะ
กดอะไรกดอะไร
กด sub 2 ทีพอ
เอากดสองทีไม่ได้ ถ้ากด sub สองทีก็กด sub แล้วก็อีกทีนึงกดสองทีก็กดปลดแล้ว
แล้วกดสัก3 ทีครับกดไปเลขขี้ได้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป